ชอบมากเลยครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง cash flow เนาะแล้วก็การทำงบดุล ส่วนที่ผมชอบเนี่ยผมชอบเรื่องของการทำ cash flow เราจะได้รู้ว่าเราอ่ะมีเงินเหลือเท่าไหร่ยังไงในแต่ละเดือน เพื่อเอาไปบริหารจัดการต่อ
ดีค่ะชอบมากค่ะ ก็ชอบทุกเรื่องที่อาจารย์สอนเลย คือวันนี้อาจารย์สอนเรื่องของงบดุลกับงบกระแสเงินสดนะคะซึ่งอันเนี้ยเคยเรียนมาละแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเข้าใจแต่วันนี้พอมาเรียนเนี่ยเข้าใจแบบทะลุปรุโปร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็คิดว่าสามารถเอาไปใช้งานได้
ชอบมากค่ะเนื้อหาสนุกมากจริงๆ ต้องขอบคุณทีมผู้จัดขอบคุณโค้ชคุณผู้สอนวันนี้เนื้อหาแน่นจริงๆเราก็สามารถไปปรับประยุกต์ใช้ โดยเฉพาะต้องใช้กับตัวเองก่อน มั่นใจในตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปต่อยอดในการดูแลลูกค้า
ก็ชอบตรงที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ratio ทางการเงินต่างๆ คือมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอาจารย์เอามาทำให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ถ้าเป็นนักวางแผนทางการเงินนะคะ โปรแกรมนี้คือ it's a must ค่ะ
ดีมากๆครับ
ต้องมาให้ได้
ต้องห้ามพลาดค่ะ
พลาดไม่ได้เลยนะคะ หลักสูตรนี้